อร่อยไหมตา
อร่อยแล้วเนาะ
<laughs>
กะเพราไข่ดาวเนาะ
นั่นนั่น โอ้ไหนตะเภาไหน กินหมดแล้ว โอ้ไข่ดาวกินหมดแล้วติ
อืมเหลือไข่เดือน
เออ เหลือแต่ไข่เดือด กินกะเพราไข่ดาวว่าซั่น แต่แซ่บเนาะ
แซ่บแล้วเนาะ อาหารสุดยอดมันก็แค่นี้ล่ะ เห็นเขา ไปเที่ยวกันกะเพราไข่ดาวจานหนึ่ง
ก็ไม่เห็นว่าไข่เดือนเนาะ
อืม เมื่อบ่ละยายเนาะยายย่านบ่เบิดปาน เที่ยง จานหนึ่งไม่เหลือ
ไม่เหลือเอากินทั้งจานติงั้น เออกินกะเพราไข่ดาว หน้าตาเฉยเลยเนาะ
นี่นอนเบิ่งกับนอนเบิ่ง
ตาเมื่อไรจะอิ่มเนาะเราจะได้กินมั่ง
นอนหลับตาอยู่จักหาก
โอ้สายแล้วเว้ยหิวข้าวเลยเว้ย เอาตานั่งยังตา
อืม
มานั่งให้ยังนี่
เอาเขามาไว้ให้ยายนั่นแหละ
ติ
อืม
เอาตักมาให้ตักมาให้ยาย
เออทอดไข่ดาว
โอ
กะเพราอ้ย่างดีเพิ่นว่า
ใจเบิ่งดู
อืม เคยกินบ่ล่ะ
ปลาตะเภาไข่ดาวติ
เออไข่ดาวกะเพราเลย
<laughs> ตะเภาไข่ดาวเอาเอามาไว้ให้ยายติ
เออยายกินบ่ล่ะ
ตาเฮ็ดเองตินี่
อืม
โอ้ตากินไปก่อนแล้วเด้นี่แม่นบ่
อืม กินแล้ว
โอ้ยเลยบ่รอกินพร้อมยายเนาะมา มายายจิกินเด้อ
ขี้คร้านรอตัวเนาะเออ
เออเนาะใจดีแต่ว่าตา
อืม
ผัดกะเพราไข่ดาวไว้ให้ยาย ใจดีเว้ย
ยาย
เออ
คือถือถ้วยข้าวเดินไปเดินมาแท้
บ่มีหมูกินไหมตาไปแอบกินคนเดียว
มา มานั่งกินดีๆเป็นหยัง
เด้
เออ
เออมา นั่งกินก็นั่งกิน
เดินกินเพราะปันเด็กน้อยแท้ มานั่งกินดีๆ
<laughs> ก็ลมมันเย็นไงตา
อืม
ไม่อยากค่อยนั่งไปไหนลมมันเย็น
อืม ลมมันเย็นตรงไหน
นะเย็นตรงนี้ละเอานั่งกินก็ได้เว้ย นี่ผัดกะเพรานี่ตาเฮ็ดมาให้ดู
<coughs> อืม อืม
แซ่บปานใดน้อฝีมือตานี่
ลองกินมึงดู
เดี๋ยวชิมก่อนเด้อ
อืม
โอ้มีการใส่มะเขือด้วยนี่ตา
เออ ใส่สารพัด แซ่บบ่ยาย
ยังไม่ใช่เคี่ยวเลย <laughs> เคี่ยวก่อนกลืนก่อนค่อยถามว่า
แซ่บ อืม
แซ่บไหม
อืม
เดี๋ยวพิจารณาก่อน
อืม
เออ แซ่บด้วยตา
คือบ่
คือคือคือ
แซ่บอะเนาะ
อืม
มือ
กระเพราไข่ดาวเนาะ
อืม
โอ้ดู
มือกุ๊ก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 
เออดู
ก่อนเว้ย
มีการมีการทอดไข่ดาวไม่ไม่ค่อยสุกด้วยนะตาเนี่ย
เนาะ
อื ม บอกยายชอบสุก
กินแบบนี้แหละเขาไว้ มีกำลัง
ๆยายไม่กินของดิบนะจ๊ะ
อืม
ถ้าจะทำให้อะไรให้ยายกินอ่ะต้องให้มันสุกเด้อ
อืมยายก็เอาไปเผาไฟก็ได้ด้วยพุ่น
จำไว้ โอ้นี่ ไข่ดาวนี่ไม่ค่อยสุกเลยตา
มันกำลังแซ่บ
โอ้ยตาดูดูดูมันไหลอยู่ตา
อืม มันเป็นอย่างบักตู่มอืม
นี ดูดูดู
แซ่บเยอะยัง
เฮ้ยนี่
โอ้ตอนหมูเป็นตาแซ่บแต่ว่ายาย
เฮ้ย ชิมก่อนบ่เนี่ย
กินจ้ะ
โอ้กินกับไข่ดาวเด้อนี่ดูเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
อืม
อืม แซ่บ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 
ฝีมือตาซะอย่าง
อืมแซ่บ
อืม โธ่อยากหัวจัว
อืม
อืม
ใส่ช้อนส้อมด้วยนะ
อืม กินเป็นบ่ล่ะซ้อนส้อม
กิน
อืม ซ้อนส้อมเขาตักแบบไหนล่ะ
ก็กระตักยังไงล่ะตักอย่างงี้บ่ก็ก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์ใส่อย่างงี้อ่ะ
อืม
เอานี่มาใส่
อืม อย่ากินคำใหญ่หลาย
อืม
อืม
แซ่บ อืม
ค่อยๆกินข้าวจานหนึ่งตักสามทีเลยสิเบิดหรอ
อืมตาเนี่ยทำกับข้าว
อืม
ใช้ได้เลยตา
อืม บ่ใช่ บ่ใช่ไปซื้อขนมมากินนะ
โอ้ยใส่แบบนั้นบ่ใส่หรอก
<coughs>
โอ้ยกินข้าวกันเด้อ
อืม
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เอิ้นเขากินนะแม่เว้ย
กะเพราไข่ดาวจ้าฝีมือตาจ้ามากินกับยายเด้
อืม อืม นะ
อจ้ามากินกับยาย
โอ้ยายกินไข่ดาวจนจะเบิดแล้วค่อยเอิ้นเนาะ
ตายายพาม่วนเอาคันที่เอิ้นกินก่อนน่ะยันมันเบิดเด้ตาเอิ้นทีหลังให้เฮากินก่อนไว้เอิ้น
อืม <coughs> อืม <chuckles> กินจนสิเบิดแล้วค่อยเอิ้นว่าซั่น
เออ เอิ้นก่อนมันก็หมดเด้
อืม
อืม เฮาต้องกินก่อนค่อยเอิ้น
ยายนี่ฉลาดเว้ย
อืม โอ้ยยายก็เรียนอยู่เด้
อืม
โอ้ยแซ่บหลายเด้
ก็ญ้อนเรียนตัวจั่งฉลาด กินจนสิเบิดแล้วค่อยเอิ้นหมู่กินเนาะ
กินคำใหญ่ๆมันจะได้อิ่มเนาะ
อืม เอากินโลด
อืม แซ่บแซ่บ
โอ้
ติดปากด้วย
แซ่บ จนเม็ดข้าวติดปากว่ะ
อืม
ติดปากมันไคแหน่ดอกอย่าให้มันติดดาก
อืมแซ่บนะตา
อืม แซ่บก็กินโลดยายเอ้ย ตากินหมดถ้วยบักจานบักใหญ่
อืม กินแล้วจะไปทางใดตา
จักยังว่าอยู่
อย่านะ <laughs> อย่านะ
<chuckles> อืม
อย่าบอกว่าไปทุ่งนานะ
อืม
ตายายพาม่วน
จักสิขึ้นโคกหรือจะลงทุ่ง
เฮามันอยู่ซื่อๆบ่เป็นตาเอ้ยเฮาก็ไปเรื่อยเปื่อยแล้วเนาะออกกำลังกาย
อืมมัน มันมีสองอย่าง
ออกกำลังกายเนาะตาเนาะ
อืม
เอออยู่ซื่อๆมันก็เป็นง่อยแล้ววะ
อืม เบิ่งอาการแดดก่อน
เออ กินข้าวมีแห้งแล้วเฮาก็โอ้ยออกกำลังกายไปเด้ตามทุ่งตามไร่ตามนาตา
อืม เบิ่งอากาศแดดก่อน
อืม
ถ้าแดดบ่แรง
เออกินก่อนเด้อบัดนี้
ปานใดก็ อืม
ลีลาอยู่ได้ยายก็ได้เออ
อืม กินลีลาเว้ย เขาเอิ้น
อืม แซ่บอะ อืมไข่ดาว
อืม มีแต่ไข่ดาวไข่เหรียญบ่มีหรือ
เดือนสูงโพด
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
ว่าจะมานั่งกินกับตาตาก็เอ้ยนั่งแอบ นั่งกินคนเดียวเนาะบ่เอิ้นยายเลย
อืม
ยายก็เลยต้องมานั่งกินคนเดียวคือเก่า
เอ้า ก็เฮ็ดให้คืนแล้วเด้ กิน
อ่ะ กินคำนี้พอละยายตา
อืมอืมอืม
อิ่มแล้ว คำใหญ่ๆเนาะ
อืม กินโลด
อื
โอ้ ระวังปากฉีกเด้อยาย
ม
<chuckles>